เราไปคิดเรื่องให้มันยากจะทำให้มันยากให้มันบรรลุเร็วๆแต่อานาปานสตินี้ถ้าทำไปทำไปมันจะไม่รู้จักอยากจะบรรลุธรรมอะไรนะมันจะพอใจไปเรื่อยใครจะเป็นพระอรหันต์หมดทั้งโลกเหาะไปเป็นฝูงก็ไม่อิจฉาดีใจสาธุการความดีความงามบุญญาบารมีของท่านตนเองก็ไม่ได้น้อยใจพอใจที่จะทำไปอย่างนี้เพราะมันจะค่อยเย็นไป เย็นไปถ้าทำเป็นประจำจนติดจะรู้สึกเย็นเย็นเย็นในคอบางคนจะเย็นอยู่ในคอคนจะเย็นอยู่ในจมูกถ้านั่งนานๆละเอียดเข้าจะเย็นขึ้นไปในดั้งจมูกเข้าไปในเส้นประสาทเข้าไปในสมองเย็นอเสจนะโกเย็นชื่นใจเหมือนได้อาบน้ำแต่ไม่มีใครอาบให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นความคิดอันไม่ดีไม่งามจะอันตรธาน ทีนี้ท่านจึงมีอีกคำหนึ่งว่าถ้าเธอทั้งหล